คณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินในทำเนียบรัฐบาลยืนยันค่ะว่าต้องดำเนินคดีกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย คณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินของส่วนราชการในทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งมีผู้แทนจากทั้งตำรวจอัยการสูงสุดและสำนักงบประมาณมาร่วมประชุมด้วยนายณัฐีเปรมรัศมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยืนยันว่าหน่วยงานในทำเนียบรัฐบาลไม่สามารถปฏิบัติตามข้อเรียกร้องจากพันธมิตรที่ให้ถอนแจ้งความข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สินของทางราชการได้เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นหากไม่มีผู้รับผิดชอบหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆก็จะมีความผิดส่วนการสำรวจความเสียหายภายในทำเนียบรัฐบาลทรัพย์สินที่สูญหายรวมทั้งค่าสาธารณูปโภคยังไม่สามารถประเมินได้มีเพียงความเสียหายด้านภูมิทัศน์ที่ต้องใช้งบประมาณอย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านบาท พลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนำเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดตรวจสอบในทำเนียบรัฐบาลและพบระเบิดปิงปองกระสุนปืนระเบิดเพลิงที่ทำจากขวดเครื่องดื่มชูกำลังและท่อแป๊บจำนวนมากถูกทิ้งปะปนกับกองสัมภาระสัมภาระที่ถูกทิ้งไว้ในทำเนียบรัฐบาลนอกจากนี้ก็ยังพบระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในท่อ พี วี ซี เจ้าหน้าที่ก็เลยนำไปทำลายค่ะ พลตำรวจตรีอนันต์กล่าวว่าอาวุธที่ตรวจพบนี้จะรวบรวมทำบัญชีเป็นหลักฐานเพื่อใช้ประกอบสำนวนแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมต่อไป
วันนี้ทีมข่าวเจ็ดสีมีรายงานพิเศษถึงสภาพของตึกบัญชาการภายในทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบทรัพย์สินสภาพขณะนี้เป็นอย่างไรนั้นติดตามชมจากรายงานเลยครับ
ตึกบัญชาการหนึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆอาคารภายในทำเนียบรัฐบาลที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเข้าไปใช้สถานที่ภายในอาคารค่ะและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในนี้ต่างก็เป็นห่วงว่าทรัพย์สินภายในอาคารจะเสียหาย
นี่นี่หมดเลยไม่เหลือเลยแม้แต่ชิ้นเดียวไปดูสิพระกี่องค์เอทีวีทีวีจอใหญ่โปรเจคไอ้นั่นน่ะ
จอแบน
จอแบนใหญ่
จอแบนที่เราเริ่มซื้อมา
ยังปีกนั่นนะ นอนแล้วยังปีกต่างหาก
ต้องให้
มันมันเกินไป
ไม่อย่างนี้ต้องให้ต้องให้ตำรวจมาดูแล้วเรา
เจ้าหน้าที่ถึงกับร้องไห้เมื่อได้เห็นสภาพห้องทำงานข้าวของเอกสารถูกรื้อกระจายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสูญหายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญพระราชทานเหลือแต่กล่องทุกห้องบนตึกมีสภาพเดียวกันบางคนทำงานในทำเนียบมากว่า ยี่สิบ ปีรักที่ทำงานยิ่งกว่าบ้านเคยมั่นใจทำเนียบรัฐบาลปลอดภัยที่สุดไม่เคยมีอะไรหายแต่วันนี้ทำเนียบรัฐบาลถูกทาสีดำ
มันเป็นขาวก็ดำอะ ตอนที่อยู่มันเป็นสีขาวแต่ตอนนั้นเป็นสีดำ มันหมดทุกอย่างแล้วอะเสียใจมาก บอกได้เลยว่าเสียใจ ไม่คิดว่า เหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามันจะสงบแล้วมันดีมันไม่ดี พี่เสียใจตรงเนี้ยคือพี่มีความซื่อสัตย์ให้งานเนี่ยแต่คนที่เข้ามาไม่มีความซื่อสัตย์เลย
ที่นี่คือห้องทำงานของนายชูศักดิ์สิรินินอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะข้าวของส่วนใหญ่ภายในห้องถูกทำลายเสียหายเกือบทั้งหมดแม้กระทั่งเบาะที่นั่งบนโซฟาก็ถูกกรีดทุกตัวเก้าอี้ถูกกรีดทุกตัวค่ะข้าวของถูกรื้อกระจัดกระจายคอมพิวเตอร์หายไปหมดทุกโต๊ะเลยค่ะ
มันดิสั่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาประกอบที่เนี่ย ดูมันดูมัน
<laughs> รู้สึกอึ้งๆอยู่ว่าเออ ไม่รู้นะคือแบบว่าไม่เหลือเป็นที่ทำงานเลยอ่ะก็รู้สึกว่าเออเราก็ตั้งใจอยากจะกลับมาทำงานจริงๆแล้วโต๊ะทำงานอะไรนี้ก็น่าจะแบบพร้อมที่จะมันเออไม่น่าจะถูกทำลายอะไรขนาดนี้
ความเสียหายที่ต้องใช้เวลาซ่อมแซมทั้งสถานที่และจิตใจของเจ้าหน้าที่ซึ่งบอบช้ำไม่ต่างกัน